ของขวัญ
อืมค่ะ
Happy Birthday ค่ะ วันนี้หกขวบแล้วนะคะ เอ๊มีความสุขไหมคะ อยู่ที่ไหนคะตอนเนี้ย
ลองดูรอบๆให้ทายค่ะ
ให้ทาย เอ๊ะมีแมวด้วย จ๊ะเอ๊ะ ตัวนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ไหนคะหางหักหรือหางไม่หักคะ
ตัวนี้ อืม เหมือนจะหาง ไม่หักนะ สวัสดีเจ้าแมว เธอชื่ออะไร
ส้มซ่าค่ะ
ส้มซ่าเหรอคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะ
ส้มจี๊ดอยู่นู่นค่ะ
โอเค เจ้าส้ม
จี๊ด
จี๊ดเอ๊ะ
ส้มซ่าอยู่นี่
มันเหมือนมันจะรู้ชื่อมันแล้วนะเนี่ย เวลาเรียกมันแล้วมันก็
หืม
หยุดนิ่งเลยอ่ะ อืม
ไม่แบบหืม
หืออะไรอย่างนี้เลย
หืม
เออใช่
หืม
มันทำหน้าอย่างนั้นเลยอ่ะ ทำไมขวัญทำหน้าเหมือนแมวเลยอ่ะ
อ้าอย่าขัดรองเท้าพี่
อยากกันรองเท้าพี่ <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่จะพาไปทำบุญที่วัดนะคะ กินข้าวเสร็จก่อน
ส้มจี๊ดมันจะกัดรองเท้าหนู
จ้า
อุ้ยทำอะไรหรอ
มาหาพี่ขวัญละ มาหาพี่ขวัญละ